นี่ตอนนี้เราพร้อมแล้วนะครับท่านผู้ชมเอาละท่านผู้ชมครับอยู่กับเกมอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็เอาเป็นว่าผมฟาร์มมาพอสมควรก็แล้วกันนะครับ เราจะไปเจอบอสกันนะครับผมไปกันเลยนะครับ นี่ นะครับผมเกมฟรีนะครับ ถ้าซื้อจาก Google นะครับ Bypass นะครับ ซื้อได้นะครับผมแจกฟรีนะครับเกมนี้นะครับ นี่กระบวนความทุกกระบวนความกระบวนดาบดาบสมัยกันดาบสมัยกัน ทั้งดาบทั้งขวานจังหวะนี้มาครบอ่ะ แล้วเราก็ได้สู้กับบอส เจ๊เด โอ้โหปู นี่มันปูหัวขวาน Berserker Berserk หรือเปล่า แวบโดแบบดิจิตอลฟัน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 ขวานฟาดฟัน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 บอกแตกฟัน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  หลบ เฮ้ยหลบฟัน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 เฮ้ยเดี๋ยวมันใช้ท่ากระบวนท่านี้ กินเลือดก่อน เลือดเต็มเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว กูกินเลือดก่อน ฟัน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  ฟาดฟันโอ้โหมันตายยากเลือดเลือดหยดโลหยดหยด เอื้อ เฮ้ย ขะมีได้เฮ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้ยจ่อหลบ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 เลยอย่าเข้าไฟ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 มัน หลบไปดิจิตอลฟันฟันมึงจะตายตอนไหนมึงจะตายกี่โมง กูตายก่อนได้ไงอีกนิดเดียว <laughs> อีกนิดเดียวเองอะอะไรวะ ไม่เป็นไรเอาใหม่ ไปกันต่อ ซื้อของอะไรซื้อหมดแล้วนะครับ ไม่ได้ cast แต่เริ่มต้นไม่ได้ cast นะครับไม่ได้ถ่ายเอาไว้มาถ่ายตอนนี้แหละถ่ายตอนเจอบอสบ้าเอ้ย มาเริ่มใหม่ ทีนี้เราจะเปลี่ยนนะครับท่านผู้ชมเปลี่ยนอาวุธนะครับ เราใช้ขวานเป็นอาวุธหลักนะครับเพื่อความรุนแรง แล้วก็ความแน่นอนนะครับ ต้องเจอขวาน เกาะมึงแตกแน่ <coughs> โอ้ย ไอเลยนะครับ I love you นะครับ อ้าวอย่างนี้ฟาดฟาดฟาดตามด้วยดาบ โอ้ยโอ้โหมันเจ็บ เออเออเออเจอขวานแอ๊กแอ๊ก แอ๊กกูหลบไม่ทัน แอ๊ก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 ขี้แม่แอ๊กขี้แม่ โอ้โอ้เย่เออกูตายเลย อะไรกันน่ะ กูตายแล้วเหรอ บ้าบอชิบหายเลยเนี่ย เปลี่ยนเป็นดาบดีกว่าเนาะ ดาบเลยดีละ ดาบดีละดาบดีแล้วอย่าเปลี่ยนเลย อย่าเปลี่ยนมั่วซั่ว ดาบมันตีเร็วนะครับทำ damage ได้เร็วดี ขวานมันช้าถึง damage มันหนักก็จริงแต่ขวานมันช้าครับ ต้องเป็นดาบนี่ combo แบบ โหดสุดโหด โหดโหดหลบได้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  ไหน เจอมากี่รอบเนี่ย นี่ สิงเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์อะไรก็ช่างฟันก่อนฟันตามด้วยขวานฟันฟันฟันขอบเอ้ย เอ้ยมันจะควงสวิงไปอะไรควงสวิงไปอะไรฮะควงสวิงทำไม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  เอ้ยหลบทันหลบได้หลบได้หลบโอ๊ยหลบไม่ได้ว่ะ โอ้ยหลบ ฮิวก่อน เออ ฮิวก่อน โอ้ เอ้ยหลบมาฟันต่อ เกาะแตกแล้วใช่ไหมล่ะเกาะมึงแตกแล้วใช่ไหมล่ะเกาะมึงแตกแล้วใช่ไหมล่ะกูเปลี่ยนนะกูรู้ทัน เฮ้ย โอ้เย่ อย่า มึงจะดึงโอ้กูตายแม่งเอ้ย ไอ้สัส <laughs> ไอ้ หน่วยนี่ ต้องชนะไม่ได้อะเราต้องชนะไม่ได้ครับท่านผู้ชม รอบที่ไหนแล้ววะเนี่ย บางด่านก็ยังไม่สำเร็จภารกิจนะครับ เอาบอสนี้ก่อน ชิงชังมันซะเหลือเกินเจ้าหัวปู ปู ปูใช่ไหมปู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 จะอะไรนักหนาฮะจะอะไรฮะฮะทำอะไรทำอะไร โอ้ยฟันก่อนฟันก่อนฟันก่อนโอ้ยมาแล้วไฟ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  โอ้ยหลบ หลบได้หลบได้ ทำอยู่เนี่ยโอ้ย กินเลือดก่อนตอนมันนี้ตอนมันกำลังนี้ เดี๋ยวโอ้โหลูกน้อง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 มันอย่าเพิ่งโอ้ย เจ็บมาก โอ้ยไฟแล้วไฟ ไฟ ไฟ โอ้ โห ฟัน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 โอ้ย โอ้ย โอ้ยจะตายอยู่แล้ว <laughs> มันจะตายอยู่แล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โถ่เอ้ย เอ๊ะหรือไปครับหรือไป ไม่น่าซื้อของมาครบแล้วนี่นา เราซื้อของมาครบแล้วครับท่านผู้ชม แต่จะเอาบอสเนี่ย แต่จะเอาบอสให้ได้เนี่ย จะยังไงยังไงโอ้โหเลือดเลือด เลือดเลือดเลือดมันลดเลือดมันลดเลือดมันลดเลือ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 ด กูไปเติมเลือดแป๊บ <laughs> กูไปเติมเลือดแป๊บเลือดกูหมด ขอเวลาสักครู่ ขอเวลาเติมเลือดแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งเลยวันนี้ โอเค เคารพเคารพ เคารพนับถือเคารพนับถือแล้วก็ไปกันต่อ เราไปกันต่อ เราต้องตีมอนใหม่ใช่ไหมเนี่ยใช่ตีมอนใหม่ด้วย ฟันฟันฟันมันจะ เฮ้ยมันจะฟันเราไม่ได้ไม่ได้ มาพร้อมแล้ว เจิมรอบที่10แล้วเนี่ย มีงวง มีงวงนะเราอ่ะมีงวงนะ มีงวงงวงนะเราอ่ะมีงวงนะมีงวงนะเราอ่ะมี งวงนะเราอ่ะ มีงวงนะเราอ่ะมีงวงนะมีงวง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  งวงงวง งวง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  เฮ้ยหลบ โอ้โหโอ้โห ฟัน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  โอ้ วู้ โอ้ย เอ้ย เอ้ย กูเอามันไม่ลงสักทีเลย ไปที่อื่นก่อนไหมไปที่อื่นก่อนไป แม่งเลย แม่งเลย สู้มันไม่ไหว เลเวลไม่ up ต้องไป up level ก่อนนะ เกลียดไฟซะเหลือเกิน เกลียดไฟเว้ย ได้ยินไหมเกลียดไฟ เกลียดไฟเฮ้ยหลบ เกลียดไฟ อยู่ โอ้ฟาร์มก่อน ฟาร์มให้เวลมัน up ขอฟาร์มสักครู่ ตรงนี้ไปไม่ได้ เฮ้ยชุบ ตรงนี้ไปไม่ได้ ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน เดี๋ยวค่อยไปจัดมันเดี๋ยวค่อยไปจัดมัน ฟาร์มสักเล็กน้อย มีทางไปด้วยว่ะ level up ยังดูก่อน level up แล้วมา เพิ่ม strength Attack Power เพิ่มเรียบร้อย <coughs> โอ้ย ป่าเราไปสู้กับบอสกันดีกว่า เราเต็มที่แล้ว เออใครจะเอาใครจะเอาฮะ ไม่มีไม่มี ไปพร้อมเลยเดี๋ยว ทำไมไปไม่ได้ โอ้ต้องทำลายศัตรูให้หมดก่อนเหรอ เออ เออ เออกระเด็นไปมึงอะ มา พี่พร้อมแล้ว น้องบอส น้องบอสซึม น้องบอส น้องบอส เคารพก่อน ซื้อของด้วย ซื้อของด้วย เราซื้อได้อีก เอาไม่ได้แล้วอะเงินหมด ไม่มีเงินแล้ว โอเค สองขวดนี่แหละ พร้อม ลุย ตีกับบอสต้องตีให้ตาย ไอ้บ้า <laughs> มา เอามันให้ลง อย่ามาขวางทาง อย่ามาขวางทาง เข้าใจไหม อย่ามาขวางทาง ถ้าไม่อยากตาย ฉันพร้อมแล้ว กูโกรธแค้นมึงอย่างมาก เอายังไง เอายังไง แน่ แน่ ไอ้เหี้ย ฟาด โอ้ย เออ ฟาด เออ ฟาด เออ ฟาด ต้องหลบอันที่ยิงมึงใช่ไหมเนี่ย เออ โอ้ย กินเลือด เอามึงให้แตกอะจังหวะนี้ เอามึงให้ตาย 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 เออ เออ โอ้ย โอ้ย เจ้าช่วย เอ้ย เอ้ย ตาย Achievement unlock วู้ Defeat โอเคครับท่านผู้ชมครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ เดี๋ยวดูก่อนอะไร quest เหรอ มีอะไรให้ทำอีก ศิลาว่างั้นเถอะ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อน ได้อะไร ได้อะไร เอา เรามาโผล่ที่ไหนอีกเลยทีนี้ โอเค ไว้ต่อกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ